ชีวิตสาวบ้านนอกในอังกฤษแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อยู่แต่ฟาร์ม อยู่แต่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่แต่ฮั้วแต่สวนพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักให้คุณแม่ย่า แม่ย่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูสลัดฝรั่งพี่น้อง ผักอันนี้พี่น้องเป็นผักชีเนาะ ผักชีภาษาไทย ภาษาลาวก็สิว่าผักหอมป้อมนั่นแหละพี่น้อง ข้อยปลูกปะไว้มันละเหี่ยวตักซอกอยู่พี่น้องเอ้ย เหี่ยวแบบว่ามันบ่ใหญ่ มันบ่เป็นพุ่มนะพี่น้อง มันก็เหี่ยวไปจั่งซั้น เพราะว่าข้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยมัน ผักสลัดที่ปลูกปะไว้นะพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังแหน่ แต่ก็เลยปลูกรวมๆกันไปพี่น้อง มันสิผักสลัดแดงกับผักสลัดอันนี้นะ บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะ ชื่อทางการ เก็บผักไปเก็บผักมา จักแม่นพวกนี้มาแต่ไสพี่น้องเอ้ย แล่นมา จักแม่นหลงมาแต่ลอกใด หลงมาแต่โคกใด ตีแลงๆ แล้วพากันกลับเฮือนโลดพวกนี้ หลังจากที่จัดจอกจัดจานเรียบร้อยก็สิได้หน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง สลัดฝรั่งเนาะ ก็สิหน้าตาเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ก็สิมีหลายอย่างผสมปนเปกันไป แต่ว่าเมนูบ้านเขานี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง สลัดนี่ข้อยก็มักเนาะ แล้วก็ British breakfast นี่ข้อยก็มักพี่น้อง อาหารบ้านเขาก็สองสามอย่างนี่พี่น้องที่ข้อยมัก ส่วนหลายก็กินแต่อาหารลาวบ้านเฮา และแล้วก็คือมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ หลังจากที่กินข้าวสวยเรียบร้อยพี่น้อง ฝนตกก็ยังต้องได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่จ้ะพี่น้อง ก็คือเอาลูกแกะกับแม่แกะเนาะ เอามาแยกออก แล้วก็สิให้พวกยาแหน่ พวกไรตัวจ่อยตัวหยังก็สิเสริมวิตามินให้มัน บรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้าช่วงนี้พี่น้องเอ้ย อยู่อังกฤษ อาจจะแม่นสาดมันตกแท้ตกว่า ตกแล้วก็ลม ลมแล้วก็หนาวหนาว ขนาดว่าอากาศนะ ช่วงซัมเมอร์พี่น้อง อากาศก็ยัง 12 13 องศา แต่ถ้ามื้อใดอากาศดีแด่นะทุกคน ข้อยมาอยู่ประเทศอังกฤษนะทุกคน อากาศช่วงหนาวๆ สูงสุดอยู่ประเทศอังกฤษ 24 องศาเท่านั้น แล้ว 24 องศาบ่ได้แม่น 24 องศาทุกมื้อเด้อพี่น้อง 24 องศามื้อหนึ่ง บางมื้อก็บ่ฮอดมื้อซ้ำพี่น้อง 7-8 ชั่วโมงแล้วก็เซา พี่น้องเอ้ย อากาศบ้านเมืองเขา ข้อยอยากให้บ้านเมืองเฮาหั้นนะ มาแบ่งแดดมาทางนี้เด้พี่น้อง แล้วก็พวกเจ้าก็แบ่งเอาหนาวไปทางนั้นเนาะ ให้มันสมดุลสมดินกันพี่น้อง หลังจากนั้นก็คือไล่แม่เพิ่นไปสู่ทุ่งหญ้า ชีวิตบ้านๆ พี่น้องเอ้ย อยู่แต่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นข้อยก็อยู่กับแกะ ผู้อยู่กับแกะข้อยก็อยู่สวนผัก ก็คือ <laughs> อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เพราะบ่ค่อยได้ไปหลิ้นไปเที่ยวทางใด ช่วงนี้แฮ่งฝนตกฝนริน แฮ่งบ่ได้ไปได้มาทางใด เต็นท์ที่ซื้อให้คุณสามีเป็นของขวัญวันเกิดพี่น้อง เพิ่นเอามากางอยู่นอกเดิ่นนี่พี่น้อง กางแล้วมานอนบ่ บ่ บ่ได้กางนอนพี่น้อง กางแล้วกางปะไว้ซื่อๆ ข้อยว่ากางปะไว้เฮ็ดหยัง ข้อยอยากลองเบิ่งว่ามันสิทนทานปานใด ว่ากางปะไว้สองคืนแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันม้างเอาเข้าไปเมี้ยนอยู่พี่น้อง ตกลงว่ามักบ่หรือบ่มักวะ คือเอามากางปะถิ่มไว้จั่งซี้ คือบ่ดูแล บ่ใส่ใจจักดีเนาะ ของขวัญที่ข้อยให้นี่ จ่มให้ผัว แต่ละมื้อพอได้จ่มแต่ให้ลาวนี่พี่น้อง บ่มีคนจ่มให้เด้ บ่จ่มให้หมาก็จ่มให้ผัว บ่จ่มให้ผัวก็จ่มให้แมว ผัวข้อยว่าเจ้าแม่นซาเนาะ เจ้าเบิดแนวแล้ว เจ้าได้เจ้าก็เฒ่าไวจ้ะ มีแต่จ่มกับจ่ม บ่ฮู้ว่าไผเป็นคือข้อยได้ บางเทื่ออารมณ์บ่ดีหงุดหงิดอันนั้นอันนี้ ช่วงสิเป็นประจำเดือนกันพี่น้อง ฮ้ายแต่ผัว จ่มให้แต่ลาว แต่เทื่อข้อยฮ้าย ข้อยพัดฮ้ายเป็นภาษาลาวเนาะ ข้อยฮ้ายเป็นภาษาอังกฤษ ข้อยฮ้ายบ่เป็น ลาวพัดบ่เข้าใจเฮา แล้วลาวก็ย่างหนี หลังจากเฮาใจเย็นนะ ลาวก็มาเว้า ก็มาว่ากับเฮา แล้วก็มาลมกับเฮา ข้อยถามว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่เถียงข้อย เจ้าคือบ่ตอบความข้อย จักข้อยสิตอบความเจ้าจั่งใด ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้าด่าข้อยอิหยัง ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้าเถียงข้อยอีสัง ข้อยฟังบ่เข้าใจซ้ำ ข้อยบ่เข้าใจอิหยัง ข้อยก็ย่างหนี หลังจากเจ้าใจดี ข้อยจะมาหาเจ้าใหม่ เพิ่นว่าซั่นก็พี่น้อง โชคดีแต่ว่าเขาบ่เข้าใจเฮาพี่น้อง คันเขาเข้าใจเฮานี่พอดีแล้วเขาสิด่าเฮาคืนพี่น้อง